กับประกันสังคม ตอนสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิต พบกับสาระน่ารู้กับประกันสังคมเช่นเคยครับ วันนี้จะมาให้ความรู้กรณีผู้ประกันตนเสียชีวิต ว่าจะได้สิทธิประโยชน์อย่างไรบ้าง กรณีผู้ประกันตนเสียชีวิต อันมิใช่เนื่องจากการทำงาน จะได้รับค่าทำศพเป็นจำนวนเงิน 40,000 บาท และได้รับเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิต ตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ คือ ผู้ประกันตนจะต้องเป็นผู้ที่จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม ตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไปแต่ไม่ถึง 10 ปี ซึ่งจะได้รับเงินสงเคราะห์ในอัตราร้อยละ 50 ของค่าจ้าง เฉลี่ย 3 เดือน หากผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไป ก็จะได้รับเงินสงเคราะห์ในอัตราร้อยละ 50 ของค่าจ้างเฉลี่ย 10 เดือน โดยให้ทายาทหรือผู้มีสิทธิเป็นผู้รับประโยชน์ทดแทนดังกล่าวจากกองทุนประกันสังคม หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนประกันสังคม 1506 ตลอด 24 ชั่วโมง